โอ้ยายโผล่มันอยู่ตรงนั้นแหละเนี่ยมันวาร์ปได้ด้วยเห็นไหม อ๋อมันเป็นกอหญ้า ต้องแล้ววาร์ปได้ พี่แกนวะนี่ ดูดิ ดูดิเอาเลยมา เอาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว วะ ว้านะมันซ้ำศพแล้ว ซ้ำมา ต้องที่หนึ่งแล้วแบบนี้2-1เนี่ยถ้าไม่ประมาทนะ เราดีให้เขาดันก็ได้ ถ้าไม่หิวคิวนะ ใครจะเอาจะได้จับกล้องถูก บับเขาให้ บับเขาให้บับเขาให้มุมบัก มุมบักมุมบักถ้าแบบเนี้ย ทำไมล็อกอ่ะ เอ้ยโอ้ยสาม อ๋อ โอ้จับกล้องใครดีวะเนี่ย เออ สวย เก่งมาก แฮมด้วยนะ